สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หลังจากที่ เลิกงานคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ บอยเขาก็ออกมาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงล่าสุดนะครับกราบขอบพระคุณน้ำใจไมตรีพี่น้องแฟนเพลงชาวอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง บ้านเก่าแอดดิวนะอยู่ที่ปลวกแดงนะครับพี่น้องทุกท่านที่มาให้กำลังใจพวกเราไม่ว่าจะมาครั้งไหนก็ยังอบอุ่นเหนียวแน่นเช่นเคย ก็คือยังอบอุ่นแล้วก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ที่ให้สถานที่ดีๆแบบนี้ติดตั้งเวทีทำการแสดง ขอขอบพระคุณผู้ใจดีพระประแดงโปรโมชั่นมาสนุกกันต่อคืนนี้ที่พระประแดงอาเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้บอยก็จะไปมอบความสุขให้กับทุกๆท่าน บอยและทีมงานใจเกินร้อยเนี่ยจะไปเจอ แฟนคลับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับตามไปได้เลยนะใครถ้ารักบอยศิริชัยนะครับถ้ารักหมอลำชอบหมอลำนะครับก็ไปติดตามแล้วก็ ไปชมการแสดงแบบคุณภาพไร้ขีดจำกัดนะครับ กับบอยศิริชัยใจเกินร้อยได้เลยนะเขาก็ประกาศตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็น ถึงความน่ารักก่อนที่บอยเขาจะขอบคุณแฟนคลับเนี่ยเขาก็ได้ลงโพสต์ ถึงลูกทั้งสองคนนะครับ เป็นวันเกิด น้องเพชรน้องพลอยครบรอบสองขวบอ่าด้าน พ่อบอยเนี่ยแกก็โพสต์ลงเลยนะครับว่าสุขสันต์วันเกิดน้องเพชรน้องพลอยครบรอบสองขวบตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันจนถึงวันนี้หนูทั้งสองคือแก้วตาดวงใจคือความสุขในทุกๆมิติของพ่อกับแม่เลยนะคะ ทุกคนในครอบครัวก็มีความสุขล้นออกมาเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดเวลาที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันขอบคุณที่โลกเหวี่ยงให้เรามาเจอกันขอให้หนูทั้งสองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสดใสอารมณ์ดีสติปัญญาดีเป็นที่รักของคนทั้งหลายพ่อและแม่สัญญาว่าจะเติมเต็มความอบอุ่นและมอบสิ่งดีๆให้หนูทั้งสองรักมากมายนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยเนาะบอยศิริชัยเนี่ย กับแอนอรดีเนี่ยเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะครับเป็นพ่อแม่ที่ดูแลลูกได้ดีมากๆเลยแล้วก็หาเงินเก่งกันทั้งสองคนเลยนะครับคือเรียกได้ว่ามีความรับผิดชอบนอกเหนือจากการหาเงินคือความรับผิดชอบครับแฟนคลับก็โฟกัสตรงนี้นะ เขาโฟกัสถึงความตั้งใจนะครับโฟกัสถึงความรับผิดชอบกับงานโฟกัสถึง เรื่องของนิสัยนะครับ อย่างไปเล่นคอนเสิร์ตหมอลำเนี่ยแกก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆดูแลลูกน้องบริหารจัดการนะถึงเวลาอาจจะเล่นโซเชียลขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงและก็อัปเดตสถานที่ที่จะไปนะครับ แล้วแกก็ ลงเรื่องราว ไลฟ์สไตล์ story ส่วนตัวนะครับเพื่อ ให้แฟนเพลงได้ อัปเดตได้เห็นกันนะครับก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าวง ที่ทำงานเป็น ทำงานดี ใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ การใช้ชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเราต้อง มีการวางแผนนะถ้าเราวางแผนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับบอยศิริชัยเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนเห็นไหมฮะชีวิตก็จะไม่ยุ่งยากมันก็จะเป็นระบบมันก็จะมีสัดส่วนของมันนะครับ ถ้าเราทำชีวิตให้มันยุ่งยากเราไม่จัดสรรระบบไม่วางแผนมันก็จะยุ่งเหยิงทำอะไรมันก็จะ เละเทะไปหมด ดูอย่างเนี่ยพ่อบอยศิริชัยกับแม่แอนอรดีเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเขามีอะไรคล้ายๆกัน เขารู้จัก จัดสรร ด้วยความว่าเขาเป็นศิลปินด้วยมั้ง เขาเป็นศิลปินเขาก็เลยเหมือนกับว่าผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาความยุ่งเหยิงในชีวิตความยุ่งยากเนี่ยมันต้อง กำจัดออกไปโดยการใช้ความเป็นระบบระเบียบการวางแผนเข้ามานะครับเห็นไหมจะโพสต์อะไรลงจะลงรูปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องอัปเดตเป็นระยะระยะนะ ต่อให้เขาเล่นเหนื่อยขนาดไหนเขาก็ต้องมาขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าอะไรครับเขารักแฟนคลับเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ ทุกวันนี้เขาถึงอยู่ได้นานแฟนคลับถึงรักเขาเยอะนะบอยศิริชัยเนี่ย ก็สุดยอดจริงๆนะครับ ด้านแฟนคลับก็โอ้ยพ่อบอยทำไมน่ารักขนาดนี้นะ บอยศิริชัยทิ้งท้ายนะครับยังทิ้งท้ายว่ามี เอฟ ซี น้องเพชรพลอยหลายท่านสอบถามอยากมอบของขวัญ ช่องทางการมอบของขวัญและหมายเลขบัญชี เข้ามาหาผมจึงขออนุญาตครับนะก็คือทางพ่อบอยเนี่ยเขาก็ โพสต์ อวยพรวันเกิดน้องเพชรน้องพลอยนะเอาลงรูปกับแม่แอนอรดีหรือซ้อแอนนะครับ ทางแฟนคลับ เข้ามาถามเลย วันเกิดน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยคืออยากจะได้อะไรเป็นของขวัญไหมถ้าจะโอนให้เป็นของขวัญ รับโอนได้ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะจะโอนให้เลยของขวัญจะส่งไปให้ อ่ะบอยศิริชัย แกก็กล่าวนะครับว่าการมอบของขวัญและหมายเลขบัญชีเข้ามาผมจึงขออนุญาตนะครับคุณย่าคุณยายอ่ะฟังนะครับคุณย่าคุณยายพี่ๆแม่ๆน้องๆรักและเอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยอยากมอบของขวัญหยอดกระปุกเป็นของขวัญวันเกิดอ่าอันนี้เหมาะสมมากๆเลยนะ กระปุกออมสินก็ได้นะครับ อยากมอบกระปุกของขวัญวันเกิดให้กับน้องเพชรน้องพลอยทางออนไลน์ผมขออนุญาตแปะเลขที่บัญชีนะครับอ่า และที่บัญชีนะฮะก็คืออ่าเราต้องเข้าไป ดูที่ Facebook บอยศิริชัยเนาะอืมธนาคารกรุงเทพนะครับลองเข้าไปดูหมายเลขดูเพราะว่าไม่อยากพูดอันตรายนะมันอันตรายมิจฉาชีพเยอะนะครับ ชื่อนายผู้การปุริสายและนิชนันอินทรสอนนะครับนั่นก็คือ บัญชีของซอแอนด้วยนะกับบัญชีของพ่อบอยนะครับใครอยากจะส่งของขวัญรักและเอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยก็เข้าไปได้เลยนะครับที่ Facebook พ่อบอยไม่อยากจะแจ้งเลขที่เลยเพราะว่ามันอันตรายนะครับมิตรมันเยอะนะไม่ใช่ มิตรไมตรีนะครับ มิตรจอจาน <laughs> มิตรจอจานนะจ๊ะอ่ะโอเคหลายท่านก็เข้ามา ให้การ support ที่ดีแล้วก็ให้ กำลังใจ นะครับมอบความสุขให้กับน้องเพชรน้องพลอยนะโดยการนำสิ่งดีๆนำพลังบวกที่ดี นะครับพลังบวกที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดนะครับแต่คอมเมนต์เวลาเข้ามาอ่านเนี่ยก็เป็นพลังบวกอย่างหนึ่งนะคอมเมนต์บางท่านก็เม้นต์มาถึงน้องเพชรพลอยนะครับว่าสุขสันต์วันเกิดนะน้องเพชรน้องพลอยเป็นเด็กดีเป็นที่รักของพ่อแม่ เอ็นดูมาตั้งแต่วันแรกอ่าสุขสันต์วันเกิดนะเพชรพลอยเป็นเด็กดีของพ่อบอยแม่แอนสุขภาพแข็งแรง ขอให้หนูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวเป็นเด็กที่ดีและน่ารักของคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายเป็นที่รักของ เอฟ ซี ทุกคน ตลอดไป นะ ส่วนมากก็จะเป็น เรื่องของสุขภาพแข็งแรงนะครับอะไรก็ตายสุขภาพหมดเนาะสุขภาพแข็งแรงก็จะสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ย ทนต่ออุปสรรคนะครับเติบโตมาเป็น คนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนบอยเหมือนแอนอรดีนะก็จะสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับเขาอยู่กับบอยศิริชัยอยู่กับแอนอรดีเนี่ย น้องสองคนนี้ก็จะมีอนาคตที่สดใสนะครับก็จะมีอนาคตที่ดีนะอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้เต้าแฝดด้วยนะจ๊ะวันนี้สำหรับแอดดิวเองนะครับขอให้น้องเพชรน้องพลอยเนี่ยมีความสุขมากๆเลยคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้จงตั้งใจในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะครับวางแผนว่าจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆจงใช้สติในทุกๆครั้งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของ การที่ทำงานอยากทำอะไรเต็มที่ นะครับอยากจะแฮปปี้อะไรก็เต็มที่นะ ขอให้ประสบความสำเร็จมีเงินทองเข้ามาใช้ เยอะๆเลยนะแล้วก็เลี้ยงพ่อบอยแม่แอนได้สบายมากๆนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ท้ายเรามี คลิปให้ดูกันเป็นคลิปน่ารักๆนะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับเกี่ยวกับน้องเพชรน้องพลอยเนาะเป็นคลิปน่ารักนะครับโอเค ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กินอะไร กินอ้อย
โอ้ย
อ้อยหวานไหม หวานไหม หวานไหมคะ
อ้อยกว่านี่ตั้งแต่มาขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านไหมปีกว่าแล้วเด้เนาะสองปีไปแม่สองปีแล้ว
อ๋อหยอดเดือน
สอง
สองสาม
สาม
เอาแต่ยอด เอาแต่ยอดซื่อๆที่มาช่ำแม่จังไดยังเป็นกอบางไง ตาเล่ก็เลย ชำแหละนะครับ
นาย
พุ่นน่ะป้าดพี่น้อง
โอ้ตัวปุ๋ย
เมืองอ้อยพุ่นนะ พ่ออันอันเอาไว้ทำไปถวายหันพระอันจักหาล่ำเนี่ยด้วยครับ หาทอน จะไปสิกินเนาะวันติ
เอากิน
เอา
เรื่องไปมันหนัก
หวานปะ
ไป
เออก็ถวายเป็นสิริมงคลนี่แหละอ้อยไหม
เดี๋ยวกลับเนี้ยพร้อมเด่น เดี๋ยวไป
มาไก่กิน
เนี่ยพอเมืองตาจะบ่บุบเสีย
อืม
โอ้ยมันติดคือเขา
โอ้ยอยู่ได้เป็น หลายมือเป็นเครื่องเดียว
หวานปะลูก
อ๋อ
น้องเพชรน้องพลอย
ป้าป้าป้า
พลอย
อ๋อเหรอคะ
น้องพลอย
พลอยพ่อถามหวานไหม
หวานไหม
วัน
หวานไหมน้องเพชร หวานไหมลูก
หวานบ่หวานเงาคือน้องเพชรเนี่ยน้องอ้อยหวาน
เจ๊
หวานไหม
เห็นได้จังเครื่องบิน
อะไร
หวานไหม โอ้บายบายเครื่องบิน หวานบ่ลูก
หวาน
หวาน อ้อยหวาน
หวาน
ถ้ากินยังก็กินจะเป็นเลี้ยงนาย
โต๊ะจริงโต๊ะจริง
อืม กินสมก็กินเป็นกินหวานก็กินเป็น
พร้อมกัน
กินไหมกินไหมกินไหม
สวนเล็กๆอยู่หน้าบ้านนะครับ
กินเลย
แต่กี้เป็นสนามหญ้าบัดนี้บ่มีผู้เบิ่งยามบ่อยู่
ไม่กินไหม
หญ้าก็ขึ้นหก เห็นบ่ต้นไม้นี่ฝนบ่ตกนี่ก็ตายเพราะบ่มีผู้หด
ไปไป กินเลย
เนี่ย ต้องคายออกมาได้ลูกอย่ากลืนนะ กินดูดน้ำอย่างเดียวนะลูก มึงลูกผมกินอ้อยเนี่ยพี่น้อง
กินเบิดบ่กินเบิดเบิดกินเอาเบิดกินก็ไม่เอา
เมื่อกิน
กินอ้อย
กินเมื่อ
ไปสวนไปมื้อนี้ไปสวนไป
บ่อ่ะ
โอ้
มันมากินกัดกินได้คือขนมปังนี่ต้องยำกินน้ำมันตัวเอา
ดูดน้ำมันลูกดูด
เดี๋ยวฟันหักนะอย่าดึงแรง
เอาไม่ใช่ดิเคี่ยวยำตรงเนี้ยน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย
ยามมาคืนน้ำมันนะ
เนี่ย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 น้ำมันอยู่นั่นละนั่นละนั่นละน้ำ
อืม ดูดกินมานี่ลูก
อืมเนาะ
มาดูเราจะกัดกินคือขนมเห็นไหม
อืม
กินอย่างก็กินเนาะคำแพงก่อนทอแกง
ค่อยกินเป็น กิน
ตะโปคำงำหัวมึง ผู้เฒ่าเพิ่นให้ดังสิเพิ่นบ่ให้ปล่อย อืม อืม
แบบได้ไหมก่อน
อืม ห้อยยิ้มเพิ่นนี่
ว่าแนวว่าดีผีหลอกจังบ่อยาก ผีเป้าจังบ่กิน
เอาข้อแข็ง
เก่ง
คอแข็ง
เก่ง
เอ
อืม
เพิ่นบ่อยว่า
๊ะ
อีปอบอีผี
ฮะเอาอีกบ่ลูก
อืมรักจังเลย
กินเกี่ยงแห่ย่าย
รักจังเลย
เก่ ง
รักไหม รักไหม รัก อืม รู้จักความหาอีหลาไหม
นี่ไง
เอาไปโทษหมอฟังปีใหม่จ้าอ้นฟังเกิดจ้า
อืม เนี่ย
ไผ
ตอนนี้ก็ปลาร้าอื้อหือ
เออ ยายจะกินหลายอะไรล่ะเบาหวาน
อุ้ยฟันขาวเลย ฟันขาวเลย ฟันขาว
ใช้ละเครื่องบินเลยลูก
ของย่าฟันขาว
นู่นนู่นนู่นสีฟ้านู่นสีเขียวนู่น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 เออ
นู่นนู่นโอ้โห สีเขียวสีเขียวนี่สีเขียวลูก
เขียว
เครื่องบินเครื่องบินเออนั่นสีเขียว อ่าไปแล้วเครื่องบินข้ามหลังคาบ้านเรา
อะไร
วันละหลายรอบเลย
ไปไต้หวันนี่
ปล่อยเพื่อน
เนี่ยว่าจะผู้ใดเหรอมาแต่บ้านนี่
เรามาตะวันเนาะ
เอามันตะนุ่นแสดงดิ
อ้อยรักสิ
<laughs>
อ้อยรักกันหวานหวานเลย
โอ้ยรักมากขนมบ่ได้ลากมาก
เอาเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นหยอกกัน หยอกกันใครอยู่แต่อย่ากัดกัน
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ว่ะ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่อ่ะ
เอ้ยยอยักษ์ยอยักษ์ยักษ์ว่าย่านยักษ์
เปลี่ยนเนี่ย
ย่านขันแขวขันแขว ขันแขว
ย่ำไปย่ำไปเก็บเห็ดป้าอ้อยเขาเจ้ายุคขางเนาะโอ้ย หักอ้อยกินน้ำทางไหม
อืม เอา bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน
บ๊ายบายไปซะละ
bye bye ก่อนลูก น้องเพชรน้องพลอย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye ก่อน bye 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 bye
กลัวเออเออ
กลัว
เสื้อพ่อเสื้อพ่อขาวเสื้อขาวพ่อเป็นไงเนาะ
เออเปลี่ยนหมดเหรอเปลี่ยนเหรอ ว่าน่ะจนว่าหัวสั้น
โดนนะ
แขวสิหักได้ลูก
นู่นนู่นนู่น
แขวว่องนี่บ่สวยเด้
แม่แม่
แม่แม่แม่พ่อ
หนูไปดู หนูไปดู
เอาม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 า
โอ้คุณน่ะยกขึ้นเอายกขึ้นยกขึ้นไปยกขึ้นไปโอ้
เอายกยกยก โอ
เออ้ยกเออยก
เออเออเอา โอ้บ่น่ะ
เอ อ
เบิ่งเครื่องบิน
อาม่าอาม่า
เออ
อาม่า
ยักเขี้ยวใหญ
เออ ไปแล่้ว
ยังกินยังกิน
เอาเรือพายไป
อารมณ์ดีไว้วันเกิดไหม
อ้าว
อารมณ์ดีจังเลย